สวัสดีครับ กลับมาพบกับบทวิเคราะห์ข่าวจาก TOPIC Thailand หัวข้อประเทศไทยที่คนไทยต้องรู้ประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2568 พบกับผมภานุภพยุทธกิจ ต้องขออภัยคุณผู้ชมเราหยุดไปหลายวันเพราะมีภารกิจ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีได้ไฟเขียวตั้งคณะกรรมการ AI แห่งชาติ นี่ไม่ใช่แค่การตั้งคณะกรรมการ แต่นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของไทยในเวทีโลก ภาคธุรกิจจะปรับตัวอย่างไร ใครจะมาคุมทัพ AI ของประเทศ แผนปฏิบัติการหรือ Action Plan จะเข้มข้นแค่ไหน TopicThailand เราจะวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันผ่านทุกช่องทางการสื่อสารของ TopicThailand ได้ ณ วินาทีนี้คงไม่มีประเด็นใดที่ร้อนแรงในแวดวงเศรษฐกิจและเทคโนโลยีไทยเท่ากับการที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้จัดตั้งคณะกรรมการ AI แห่งชาติ อย่างเป็นทางการที่ไม่ใช่แค่เพียงการตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ตามวาระ แต่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าประเทศไทยกำลังเอาจริงกับการเดิมพันครั้งใหญ่ในสมรภูมิปัญญาประดิษฐ์ คำถามสำคัญที่ TopicThailand จะวิเคราะห์ในบทความนี้ ไม่ได้มีแค่คำว่าใครจะมานั่งในบอร์ดชุดนี้ แต่คืออะไรที่จะอยู่ในแผนปฏิบัติการฉบับปรับปรุง และมันจะส่งผลกระทบอะไรต่อภาคธุรกิจและชีวิตคนไทยอย่างไร อันที่จริงแล้วประเทศไทยมีแผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติ พ.ศ. 2565 ถึง พ.ศ. 2570 อยู่แล้ว แผนดังกล่าวถูกร่างขึ้นก่อนยุคที่ Generative AI หรือ Gen AI จะระเบิดอย่างรุนแรง แผนเดิมมุ่งเน้นไปที่ 5 ยุทธศาสตร์หลัก ได้แก่การเตรียมคน การพัฒนานวัตกรรม การสร้างโครงสร้างพื้นฐาน การส่งเสริมการใช้ AI ในภาครัฐและเอกชน และการพัฒนากฎหมายและจริยธรรม แต่การมาถึงของ Gen AI ได้เปลี่ยนภูมิทัศน์การแข่งขันไปโดยสิ้นเชิง ความเร็วกลายเป็นปัจจัยตัดสิน คณะกรรมการ AI แห่งชาติชุดใหม่นี้จะมีภารกิจเร่งด่วนในการทบทวนและอัปเกรดแผนเดิมให้ทันโลก เราลองมาเจาะลึกแผนปฏิบัติการที่ภาคธุรกิจรอคอย สิ่งที่ภาคธุรกิจกำลังจับตามองไม่ใช่ตัวยุทธศาสตร์กว้างๆแต่คือแผนปฏิบัติการที่ต้องจับต้องได้ ซึ่งคาดว่าจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของ 4 มิติสำคัญ คือ 1. โครงสร้างพื้นฐาน AI ที่ทรงพลังต้องการพลังการประมวลผลมหาศาลหรือที่เรียกว่า GPU และข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data แผนปฏิบัติการต้องตอบให้ชัดว่ารัฐบาลจะสนับสนุนการลงทุนใน Data Center และ Cloud Computing อย่างไร และจะมีแพลตฟอร์ม AI กลางให้ SME ใช้งานหรือไม่ 2. การพัฒนาคน นี่คือหัวใจสำคัญที่สุด เรากำลังเผชิญภาวะสมองไหล และการขาดแคลนบุคลากรด้าน AI อย่างหนัก แผนปฏิบัติการต้องไม่ใช่แค่การจัดอบรมในระยะสั้น แต่ต้องรวมถึงการปฏิรูปหลักสูตรในมหาวิทยาลัย และการดึงผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ และโครงสร้าง reskill ครั้งใหญ่สำหรับแรงงานที่ถูก AI ทดแทน 3. การกำกับดูแล นี่คือเส้นแบ่งที่ละเอียดอ่อนที่สุด คณะกรรมการชุดนี้จะต้องสร้างสมดุลระหว่างการส่งเสริมนวัตกรรม กับการคุ้มครองผู้บริโภค จะมีการออกกฎหมาย AI แบบสหภาพยุโรปหรือไม่ และจะจัดการกับข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA ที่ใช้เทรน AI อย่างไร และ 4. การส่งเสริมการลงทุน ภาคเอกชนโดยเฉพาะ SME ไม่มีทุนมหาศาลเพื่อจะพัฒนา AI เอง รัฐจะมีมาตรการทางภาษีหรือเงินทุนสนับสนุน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการนำ AI เข้าไปใช้ได้จริงในภาคอุตสาหกรรมอย่างไร องค์ประกอบของคณะกรรมการชุดนี้คือตัวชี้วัดความสำเร็จที่สำคัญที่สุด หากเต็มไปด้วยข้าราชการตามโควต้ากระทรวง นโยบายก็อาจจะติดขัดในระบบราชการ แต่หากมีสัดส่วนของตัวจริงจากภาคเอกชน สตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จและนักวิชาการด้าน AI ชั้นนำของประเทศมากพอ ก็จะมีความหวังว่าแผนปฏิบัติการจะปฏิบัติได้จริง สิ่งที่น่าจับตาคือการถ่วงดุลอำนาจระหว่างกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งดูแลนโยบายโดยตรง กับกระทรวงอุดมศึกษาที่คุมงานวิจัยและบุคลากร และสภาพัฒน์ที่คุมงบประมาณภาพรวม ผลกระทบต่อธุรกิจจะปรับตัวหรือจะถูกทิ้ง การประกาศครั้งนี้คือเสียงระฆังเตือนภาคธุรกิจไทย กลุ่มที่ต้องเร่งปรับตัวก็คือกลุ่มธุรกิจบริการ การเงิน การตลาดและสื่อที่ Gen AI สามารถเข้ามาทำงานแทนได้ทันที กลุ่มที่จะได้ประโยชน์คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Data Cloud และ Cyber Security รวมถึงภาคการผลิตที่สามารถใช้ AI ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้มหาศาล ความท้าทายของ SME ต้องเร่งศึกษาและหาเครื่องมือ AI ราคาประหยัดมาใช้ เพื่อแข่งขันกับปลาใหญ่ที่มีทรัพยากรมากกว่า โดยสรุปการตั้งคณะกรรมการ AI แห่งชาติในปลายปี 2568 นี้ คือก้าวสำคัญ แต่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ความท้าทายที่แท้จริงก็คือการลงมือทำ ประเทศไทยมีแผนยุทธศาสตร์ที่ดีมามากมาย แต่หลายครั้งก็ล้มเหลวในชั้นปฏิบัติการ คณะกรรมการชุดนี้จึงแบกรับความคาดหวังของคนไทยทั้งประเทศ ว่าจะเป็นนกลไกที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลไทยให้พ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง หรือจะเป็นเพียงคณะกรรมการอีกหนึ่งชุดที่ถูกตั้งขึ้นมาตามกระแสโลกเท่านั้น คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถรับฟังบทวิเคราะห์ทางการเมืองเศรษฐกิจสังคม หัวข้อประเทศไทยที่คนไทยต้องรู้ได้ที่ TOPIC Thailand ในทุกช่องทาง กดติดตามและกดถูกใจเราด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณก็ยังสามารถติดตามข่าวสารอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ topicrecentthailand.com ได้ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ